วันนี้ก็จะมาให้คำตอบนะครับที่หลายๆคนถามมานะครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องอุด EGR จำเป็นต้องล้างอีกไหม วันนี้ก็มาดูนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างทำไมต้อง มาล้างท่อร่วมไอดีคันนี้อุดมาแล้วนะครับ เห็นแผ่นอุดไหมครับนี่ครับคือแผ่นอุด แล้วก็มาดูรอยตัวนี้อีกทีนะครับ คันนี้อุดมาแล้วนะครับ แต่อุด ตอนเลขไมล์ประมาณ 200,000 โลนะครับ แต่ตอนนี้วิ่ง 250,000 โลแล้วครับ กลับมาล้างนะครับ ดังนั้นนะครับ จะอุดหรือไม่อุดมันอยู่ที่ว่า เรานะครับ อุดเร็วหรือเปล่า ถ้าอุดตอนเลขไมล์น้อยๆก็ไม่จำเป็นต้องล้างนะครับ แต่คันนี้นะครับ ที่อุดไปแล้วจำเป็นต้องกลับมาล้าง เพราะ ชุดนี้ครับดูครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าอุดตอนเลขไมล์เยอะๆนะครับเขม่าชุดนี้นะครับ มันจะไม่ออกนะครับ มันก็จะค้างเหมือนเดิมอยู่แบบนี้นะครับ เขม่ามันจะออกเองไม่ได้นะครับ คันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ กลับมาล้างอีกตอนเลขไมล์250,000 โลเพราะอุดไปประมาณตอน 200,000 โลนะครับ เพราะไม่รู้ว่าตัวท่อร่วมไอดีเราเนี่ยครับตันมากตันน้อยนี่ครับ ตันมากเลยนะครับ ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ดังนั้นก็เป็นเหตุผลและเป็นคำตอบว่าอุดไปแล้วจำเป็นต้องล้างไหมไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราทำการ อุดเร็วนะครับ ประมาณเลขไมล์ไม่ถึงหมื่นโลนี่ครับเราอุดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องล้างแต่พวก 1.9 ถ้าเลขไมล์หมื่นโล หรืออยากล้างก็ล้างได้ครับ แต่รถรุ่นอื่นๆครับเลขไมล์หมื่นโล อุดยังไม่จำเป็นต้องล้างนะครับคันนี้นะครับ อุดแล้วก็กลับมาล้างนี่ก็เป็นเหตุผลว่า อุดไปแล้วจำเป็นต้องล้างอีกไหม